สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลกันเหมือนเช่นเคย หวังว่าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านคงจะมีความสุขและก็สนุกสนานกับการใช้ชีวิต และก็หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขกับการรับชมเนื้อหาของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งโค้ชทวนก็นำมาฝากทุกวันเป็นประจำนะครับไม่เคยขาดนะท่านผู้ชม ใน EP นี้เรามีเรื่องเรามีประเด็นร้อนที่จะต้องมาคุยกัน เพราะว่าในวันอาทิตย์เนี่ยลิเวอร์พูลมีโปรแกรมสำคัญนะครับท่านผู้ชมในการที่จะชิงโล่นะฮะหรือว่าชิงถ้วยเป็นถ้วยการกุศลนะครับก่อนที่เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลล่าสุดนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ฤดูกาล 2025 ถึงฤดูกาล 2026 เนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้น เกมนี้ถือว่าเป็นเหมือนฟุตบอลประเพณีที่จัดขึ้นมานะครับท่านผู้ชมรายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับก็นำไปช่วยเหลือสังคมนะครับเกมในนัดนี้เราได้ชิงถ้วยด้วยและเราได้เตรียมทีมก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มขึ้นและที่สำคัญก็ได้บุญด้วยนะครับเรามีประเด็นที่สำคัญนำมาฝากท่านผู้ชมหลายประเด็นมากๆก่อนเกมกุนซืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่าผมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากๆที่จะกลับมาที่นั่น ที่นั่นก็หมายถึงว่าสนามเวมบลีย์นะครับซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเราภายใต้การทำงานของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็เคยไปเล่นที่นั่นมาแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสำหรับเรานี่เป็นเกมที่เหมาะสมในการปิดท้ายในการเตรียมทีมก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลของการแข่งขันนะครับท่านผู้ชมในฐานะเฮดโค้ชแน่นอนนะครับทุกคนต้องการ 3 อย่าง 1. นะครับการฝึกซ้อมที่มีคุณภาพ 2. การลงเกมที่เต็มไปด้วยความท้าทายแล้วก็ 3 นะครับการแข่งขันจริงนะครับก็คือเข้าสู่ฤดูกาลการแข่งขันและก็ที่สำคัญหลีกเลี่ยงในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับเป็นเกมที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็หมายมั่นปั้นมือที่จะพาลิเวอร์พูลนะครับประเดิมนะฮะถ้าลิเวอร์พูลของพวกเราสามารถคว้าแชมป์มาได้เนี่ยผมเชื่อว่าขวัญและกำลังใจความฮึกเหิมนะฮะของการที่จะเข้าสู่ฤดูกาลของการแข่งขันอย่างแท้จริงของแท้ของจริงนะครับมันจะมีความฮึกเหิมแล้วก็นักเตะของพวกเราจะมีความกระปรี้กระเปร่านะฮะกระหายในชัยชนะนะครับท่านผู้ชมนะถือว่าเป็นเกมที่เป็นการเริ่มต้นผมก็เชื่อว่าทางฝั่งของคริสตัลพาเลซก็คงจะคิดไม่แตกต่างจากลิเวอร์พูลคราวนี้เรามาดูนะครับ5นัดหลังสุดที่พวกเราเจอกันกับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซสถิติไม่ค่อยต่างกันมากนะครับท่านผู้ชมเป็นลิเวอร์พูลชนะ2คริสตัลพาเลซชนะ1และก็เสมอกันไปถึง2เกม เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับท่านผู้ชมเป็นนัดปิดท้ายที่ลิเวอร์พูลเล่นในถิ่นแอนฟิลด์นะครับถ้าพวกเราจำได้ลิเวอร์พูลโดนยิงก่อนจาก อิสมาอิลาซาเสียประตูเร็ว แล้วลิเวอร์พูลก็มาตามตีเสมอได้นะโทษทีครับไรอันกราเวนแบกนะฮะไปทำฟาวล์โดนใบแดงไล่ออกจากสนามลิเวอร์พูลเหลืออยู่10 คน แล้วก็ทางฝั่งของโมซาร่ามากระโดดยิงนะครับแล้วก็ตีเสมอได้เป็น1-1 เป็นการปิดท้ายส่งท้ายก่อนที่ลิเวอร์พูลจะชูถ้วยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกต่อหน้าแฟนบอล ของพวกเราในถิ่นแอนฟิลด์นะครับเป็นเกมที่พวกเราเสมอกัน ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลก็จะผ่อนเกมแล้วนะครับมีการให้ผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็ผู้เล่นตัวสำรองได้ลงเล่นไม่ได้แบบมาแบบเต็มเหนียวนะครับท่านผู้ชม 5 นัดหลังสุดสถิติค่อนข้างใกล้เคียงกันคราวนี้มาดู 5 นัดหลังสุดของพวกเขาที่ลงทำการแข่งขัน ในช่วงเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นนะครับ พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับ นัดแรกพวกเขาชนะมิลวอลนะครับ1-0 ชนะคอลลี่ 3-0 และก็ชนะเอาส์บวกนะครับ 3-1 และก็ไปแพ้เอาส์บวก0-1 นะครับท่านผู้ชมนี่คือสถิติ ของทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนะฮะส่วนมาดูลิเวอร์พูลนะครับชนะ 4 แพ้ 1 นะฮะ ก็ชนะสโต๊ก 5-0 แพ้มิลานนะครับ2-4 ชนะโยโกฮาม่ามารินอส 3-1 ชนะแอตบิเบานะครับ 4-1 แล้วก็ชนะแอตบิเบา3-2 นะครับนี่คือ 5 นัดหลังสุด ล่าสุดของลิเวอร์พูลของพวกเรา คราวนี้มาดูลูกทีมของโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์นะครับในฤดูกาลที่แล้ว ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ไม่เลวนะครับเพราะด้วยขนาดของทีมด้วยคุณภาพของผู้เล่นนะครับด้วยขนาดของจำนวนเงินในการลงทุนนะครับในการทำทีมของคริสตัลพาเลซทีมคริสตัลพาเลซไม่ใช่เป็นทีมใหญ่นะครับเป็นทีมเข้าขั้นเรียกได้ว่าเป็นทีมเล็กเลยล่ะนะฮะท่านผู้ชมถ้าเปรียบเทียบกับลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ย พวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้ไม่เลวภายใต้การคุมทัพของโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์จบอันดับที่ 2 และก็มี 1 ถ้วยแชมป์ก็คือถ้วย FA ครับซึ่งก็ปราบม้าพยศอย่างแมนซิมาได้นะครับเรียกได้ว่าล็อกถล่มมากๆนะฮะเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเรียกได้ว่า เกาหัวแล้วเกาหัวอีกนะครับ ในฤดูกาลนี้ พวกเขาก็ ยังคงผู้เล่นนะครับที่เป็นตัวหลักเอาไว้ได้นะฮะท่านผู้ชมผู้เล่นตัวหลักเนี่ยอย่างมาร์คเกฮีที่เรียกได้ว่ามีข่าวแบบชัดเจนมีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาโดยตลอดแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่ได้ย้ายนะครับทางฝั่งของเอเซ่นะฮะท่านผู้ชมซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวทีเด็ดมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูกับทางฝั่งของอาร์เซนอลก็ยังไม่ได้ย้ายและก็ชองฟิลิปมาเตต้านะครับเจ้าหมอนี่ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเชื่อมโยงกับทางฝั่งของนิวคาสเซิลด้วยนะครับก็ยังไม่ได้ย้ายแล้วก็อิสไมลาซานะครับถือว่าเป็นตัว ทีเด็ดของพวกเขา และอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นตัวทีเด็ดของพวกเขาก็คือแอนเดอร์สันผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่งในฤดูกาลที่แล้วในนัดที่เจอกับแมนซีนะครับเขาเซฟจุดโทษ ของโอมานมามุดได้นะฮะแล้วก็มีจังหวะเซฟเรียกได้ว่าเซฟแบบระห่ำนะฮะปฏิเสธลูกยิงของแมนซีไว้ได้อย่างโอ้โหหลายลูกมากๆนะครับถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญที่น่าจับตามองมากๆ ลูกทีมของโอลิเวอร์การ์เนอร์เนี่ยเขาเล่นในระบบนะครับท่านผู้ชมกองหลัง 3 คนนะฮะเล่น 3 นะครับกองกลาง 4 และก็กองหน้า 3 คนนะครับหรืออาจจะเป็น 3-4-2-1 ก็ได้นะครับในจังหวะที่พวกเขาเล่นเกมบุกก็จะเป็น 3-4-2-1 โดยจุดเด่นจุดสำคัญก็คือการเติมเกมตรงริมเส้นของพวกเขานะฮะโดยเฉพาะริมเส้นทางด้านขวาก็คือเจ้ามูนเยสนะฮะเบอร์ 12 เนี่ยถือว่าเด่นทั้งการเล่นเกมรุกและก็การเล่นเกมรับ ลูกที่เขาได้ประตูนะครับจากแมนซีนะฮะท่านผู้ชมก็เป็นลูกที่ทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยเปิดบอลไปพักที่มาเตต้านะครับซึ่งแน่นอนกองหน้าของพวกเขาพักบอลได้ดีมาก แล้วก็เบิ้ลคืนมาที่แดนกลาง แดนกลางจะหุบเข้ามานะครับใช้เอเซ่แล้วก็อิสมาอิลาซาหุบเข้ามาพอบอลเคลื่อนมาแดนกลางพักแดนกลางแดนกลางจะแทงออกทันที แล้วให้ปีกวิ่งนะครับให้แบ็กโทษทีครับแบ็กทำหน้าที่เป็นวิงแบ็กแล้วก็ทำหน้าที่เป็นปีกในขณะเดียวกัน เมื่อเติมเกมลูกคอร์สของเขาเข้าไปนะครับก็จะมีมาเตต้าอิสมาอิลาซารวมถึงเอเซ่เนี่ยเข้าไปเตรียมที่จะยิงประตู และลูกนี้ก็ไปเข้าเท้าของเอเซ่พอดีพอดีนะครับจังหวะแบบเนี้ยเขาทำได้ดีมากๆนะสำหรับลูกทีมของโอลิเวอร์การ์เนอร์ส่วนเกมรับของพวกเขานะฮะแน่นอนนะครับรับ 3 หลัง 3 เซนเตอร์แบ็ก3แต่พอเวลารับจริงๆ ก็จะถอยวิงแบ็กทั้งสองข้างนะครับอย่างเจ้ามุนเยสรวมถึงไทลิกมิเชลเนี่ยลงมานะครับยืนเป็นหลัง 5 นะครับท่านผู้ชมพอหลัง 5 เสร็จนะครับแดนกลางของพวกเขาก็จะถอยลงมานะฮะท่านผู้ชม แดนกลางจะยืนเป็น 4 แล้วก็ใช้กองหน้าอีก 1 คนนะครับในการที่จะคอยวิ่ง press วิ่งปิดนะครับท่านผู้ชม นี่คือแผนเด็ดของเจ้าโอลิเวอร์การ์เนอร์นะครับถือว่าผลงานไม่ธรรมดานะสำหรับกุนซือรายนี้นะครับเสมอกับลิเวอร์พูลได้ แล้วก็พลิกชนะแมนซีได้นะถือว่าน่าจับตามองมากๆนะครับ แต่ในนัดนี้ดูเหมือนว่า กองหน้าของพวกเขาจะมีปัญหานะครับนะชองฟิลิปมาเตต้าเจ็บนะครับ แล้วก็ เจ้าเอ็นคาเทียซึ่งเป็นเด็กเก่าของอาร์เซนอลก็เจ็บนะครับ แล้วก็เอดูอาร์ก็เจ็บนะครับ ซึ่งในนัดนี้ก็คงจะปวดหัวพอสมควรสำหรับทางฝั่งของโอลิเวอร์การ์เนอร์นะครับในการที่จะมีการปรับแต่งในเรื่องของแดนหน้ายังไงนะครับ ในนัดนี้คิดว่าน่าจะมีการดันผู้เล่นนะครับเอเซ่นี่ยังอยู่นะครับ แต่แดนหน้าเนี่ย ผม ค่อนข้างจะวิเคราะห์ว่าอิสไมลาซานะครับอาจจะได้ขยับขึ้นเป็นเล่นเป็นหน้าเป้าแทนทางฝั่งของมาเตต้าแล้วทางฝั่งของโอลิเวอร์การ์เนอร์เนี่ยก็จะส่งเจ้าฟรังก้านะครับลงมาเล่นในตำแหน่งของอิสไมลาซาก็คือหน้าตัวต่ำนะฮะท่านผู้ชมนะนี่คือ คู่ต่อสู้ของพวกเรานะครับสำหรับทีมคริสตัลพาเลซคราวนี้เรามาดูทางฝั่งของลิเวอร์พูลดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะมีปัญหาเพียงแค่ ทางฝั่งของคอเนอร์แบดลีย์และก็โจโกเมสนะครับนอกนั้นทีมของพวกเราถือว่าสมบูรณ์นะครับทุกตำแหน่ง ในนัดนี้พ่อหมีอลิสันเบเกอร์น่าจะได้ comeback กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเซนเตอร์ก็คิดว่ากุนซืออาร์เนอร์จะจัดตัวจริงเลยนะฮะโบจิวฟานไดยืนคู่กับน้องกอนเนเต้ส่วนทางด้านขวานะครับก็จะเป็น นักเตะใหม่ของพวกเราอย่างเจ้าฟิมปงนะครับทางด้านซ้ายน่าจะเป็นเคอร์เคสนะครับได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยนะครับแล้วก็แดนกลางนี่แหละนะครับที่จะต้องเดาใจกุนซืออาร์เนอร์สล็อต มิดฟิลด์ตัวรับหมายเลข6นะครับน้องไรอันกาเวนแบกน่าจะยืนเป็นตัวหลักนะครับส่วนมิดฟิลด์หมายเลข8 box to box เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นทางฝั่งของแมกกาในการลงมายืนนะฮะยืนเล่นกับไรอันกาเวนแบกเลยตั้งแต่ในช่วงของการเตรียมทีมในช่วง pre-season อาจจะได้เห็นในนัดนี้หรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมผมมองว่าแบบนั้นนะครับส่วนทางฝั่งของโซโบอาจจะได้พักหรืออาจจะได้มาเล่นในช่วงครึ่งหลังก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเชื่อว่าในนัดนี้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตอาจจะลองใช้แมกกา มายืนคู่กับ ไลอันกาเวนแบกก็ได้นะครับหรืออาจจะใช้โซโบเลยลงมาเลยนะครับมายืนตรงนี้เพราะว่าแมกกาเนี่ยก็เห็นไปแล้วนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาก็มีการเล่นร่วมกันกับไรอันกาเวนแบกเห็นจนชินตาแล้วนะครับนะซึ่งโค้ชทวนก็มองว่าเป็น2 choice ก็แล้วกันเนาะตรงนี้ต้องเดาใจกุนซืออาร์เนอร์สล็อตว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกหมายเลข10น่าจะเป็นฟอเรนเวียตนะครับท่านผู้ชมเป็นตัวหลักอย่างแน่นอนนะครับคราวนี้หน้ากองหน้าของพวกเราทั้ง3คนนะครับหน้าตัวในทางด้านซ้ายเป็นโคดี้กักโปและก็ที่สำคัญนะครับไอ้หนูทางฝั่งของไอ้หนูเอ็นกูมูฮานะครับซึ่งณตอนนี้มันก็มีข่าวพัวพันมากๆนะครับว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจ ทางฝั่งของแบดลี่บาโคล่านะครับซึ่งผมมองว่าในนัดนี้กุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็ต้องจับตาดูแล้วก็ต้องลองพยายามใช้งานทางฝั่งของเอ็นกูมูฮานะครับแล้วก็วิเคราะห์พิจารณานะครับให้ถี่ถ้วนว่าสุดท้ายแล้วจะตัดสินใจในการดันเจ้าเอ็นกูมูฮาหรือจะตัดสินใจในการซื้อนะครับเจ้าแบดลี่บาโคล่าตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเอ็นกูมูฮาโชว์ฟอร์มได้ดีในนัดนี้ผมเชื่อว่าน้องมีโอกาสนะครับที่จะแจ้งเกิดและก็ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่และลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องไปควักเงินจำนวนมหาศาลในการซื้อแบดลี่บาโคล่ามานะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่เราจะต้องจับตามองตรงกลางเป็นเอกิติเก้แน่นอนนะครับทางด้านขวาเป็นโมซาร่า ซึ่งเอกิติเก้เนี่ยต้องจับตาดูดีๆนะครับผมได้วิเคราะห์การเล่นของเขาแล้วน่าสนใจมากๆนะครับหลายคนได้เห็นการเล่นของเขาแล้วคิดว่าไอ้หมอนี่นะครับเหมือนกับย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเป็นแรมปีนะครับแต่จริงๆแล้วเขาย้ายมาเพียงแค่1อาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเองแต่นักเตะเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวได้แบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยแดนกลางของพวกเรามีความลื่นไหลดีมากๆนะครับท่านผู้ชมโดยการประสานงานร่วมกันนะฮะแบรนด์กับวินแบกโซโบหรือแม้กระทั่งฟอเรนเวียตนะครับส่วนริมเส้นทั้งสองข้างของพวกเราดูเหมือนว่าเจ้ามิลอสเคอร์เคสจะยังไม่ได้แผงฤทธิ์เท่าไหร่นะฮะส่วนทางด้านขวาเป็นฟิมปงเนี่ยเราได้เห็นความจี๊ดจ๊าดซับลิ้นของเขาไปแล้วนะฮะเกมในนัดนี้ต้องมาดูกันว่าแดนกลางของพวกเรานะฮะการครองบอลการพลิกการ turn แล้วก็จ่ายบอลขึ้นไปข้างหน้าซึ่งกุนซืออาร์เนอร์สล็อตบอกว่าแดนกลางของเราเนี่ย นะเวอร์ชั่นใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับจะต้องเวลาที่เราจับบอลจะต้องเน้นการพลิกบอล turn บอลนะครับจากแดนหลังไปสู่แดนหน้าแล้วมีการจ่ายบอลขึ้นหน้าให้เยอะๆนะครับเราก็จะได้เห็นกาเวนแบกเห็นโซโบเห็นทางฝั่งของฟอรินเวียตนะครับในการทำแบบนี้นะครับและแดนหน้าของพวกเรา ในการประสานงานร่วมกันนะครับดูเหมือนว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับระหว่างโมซาร่าฟอรินเวียต เอกิติเก้แล้วก็ทางฝั่งของโคดี้กักโปซึ่งในนัดอุ่นเครื่องในนัดที่ผ่านมาที่เจอกับบิลเบาเนี่ยเรามีโอกาสยิงเยอะมากๆนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ทำได้เพียงแค่3ประตูเท่านั้นเองนะครับและก็ต้องจับตาดูเกมรับลิเวอร์พูลเนี่ยเกมรับค่อนข้างที่จะเสียประตูบ่อยนะฮะท่านผู้ชมในนัดที่ผ่านมานะฮะในชุด A ก็เสีย1ลูกในชุด B ชุดใหญ่ของพวกเราก็เสียไปอีก2ลูกนะครับซึ่งการซื้อขายหรือว่าการเสริมในตำแหน่งกองหลังเนี่ยก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับหลายคนก็งงหลายคนก็ยังลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีกองหลังหลายคนนี่เสียวมากๆนะครับสถานการณ์ของกองหลังแต่ถึงแม้ว่าจะยังไม่มาผมก็เชื่อว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตก็มีไอเดียนะครับมีความคิดมีแผนอยู่แล้วล่ะนะครับโดยวิธีการก็คือ พยายามถอยเอาเจ้าวาตารุเอนโดนะครับมาช่วยเป็นอะไหล่นะฮะท่านผู้ชมในจังหวะที่โจโกเมสในจังหวะที่ฟันไดในจังหวะที่น้องโกนาเต้เจ็บ เอนโดก็สามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้านี้เอนโดก็เคยเล่นนะในตำแหน่งเซนเตอร์อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับนะก็สามารถที่จะมาทดแทนตำแหน่งนี้ได้และบางจังหวะเนี่ยเราได้เห็นไดอันกาเวนแบกด้วยมาลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมก็คิดว่า เรามีแดนกลางที่สามารถเล่นได้นะครับหลายคนทั้งแม็กกาทั้งโซโบทั้งเวียตทั้งกาเวนแบกเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรนะครับผิดคาดไปนะฮะกองหลังของเราได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ย และอันกาเวนแบกก็สามารถมาทดแทนในตำแหน่งนี้ได้และก็จะเป็นแม็กกาโซโบฟอเรนเวียตและก็เคอร์ติสโจนที่จะได้ไปเล่นในตำแหน่ง กองกลางนะครับนี่คือแผนของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะยังไม่ได้ตื่นเต้นอะไรจะยังไม่ได้วิตกกังวลอะไรกับในสถานการณ์ของกองหลังนะครับท่านผู้ชมมาคราวนี้เรามา ลองนะฮะท่านผู้ชมลองเดานะครับลองวิเคราะห์ว่าสกอร์ในคู่นี้จะเกิดขึ้นยังไงโค้ชทวนมองว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะเอาชนะได้นะครับ2-1นะครับเป็นการทายกันเล่นๆเนาะท่านผู้ชมอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็เป็นได้แล้วท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสกอร์ในคู่นี้คอมเมนต์มาทายสกอร์นะครับมาแลกเปลี่ยนกันได้กับโค้ชทวนนะครับนะมาลองดูนะครับว่าใครจะแม่นกว่ากันนะครับขอบพระคุณมากๆกับการรับชมจนจบคลิป นะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับก่อนเจอกันขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะครับแล้วก็สนุกสนานกับการใช้ชีวิตในวันนี้เอาให้แบบเต็มที่ไปเลย นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้โค้ชทวนด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดปุ่มกระดิ่งจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ต่อไปกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลสวัสดีครับ